เฮ้ยแอล ปลาวานแดงดำเนี่ยเขาบอกแม่งแม่งสองเกียร์แม่งวิ่งร้อยเก้าห้าเลยเหรอวะ
ใช่ เรื่องจริง
จริงอ่ะ
ถามเจ้าของนี่
จริงอ่ะแดงดำนี่
จริง
วิ่งร้อยเก้าห้าเลยเหรอใช่เหรอสองเกียร์ กี่เมตร
สองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
แค่เกียร์สองนะ
แล้วจะเตะเกียร์สามมันยังไงอ่ะ
ดุ้งตื่นก่อน
ล่ะจะดุ้ง โอ้สรุปแล้วฝัน
ได้
ฝันและและไอ้คันเนี่ย ไอ้คันไหนว่าแอลที่เขาบอกว่าคลองห้าไม่กล้าให้วิ่งเลยอ่ะ
ไอ้นี่เนี่ยหน้ายาวเลย
หน้ายาวเหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่หน้ายาวคันนั้นเฟรมไม่เหรอ
เฟรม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 
หกแก๊สกี่ถังนะ คันนั้นมันแปดสูบนะ แปดสูบ แก๊สเนี่ยฉีดฉีดเท่าไหร่นะ ฉีดหัวละหกถังอ่ะ หัวละหกถังอ่ะคิดไปได้แปดแปดหกเท่าไหร่วะ แล้วรอบเดียวเนี่ยฉีดหมดเลยนะ จริงเหรอกี้
จริง
จริงอ่ะ
ที่คลองห้านี่เขา ไม่มีสนามเอ็นจีโอเขาจัดกันนะ นี่ผมเนี่ยไปทำแท็กพัง
จริงอ่ะ และไอ้น็อตฝาสูบเนี่ยประเก็นฝาสูบยังไงน็อตฝาสูบเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามัน ยังไงนะไหนปากกาเมจิก เห็นเห็นเนี่ยเห็นไอ้นี่ไปน็อตเสาไฟฟ้าทางหลวงอ่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไอ้น็อตเสาไฟฟ้าทางหลวงไหม
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
นั่นน่ะมันต้องใช้น็อตอย่างนั้นนะ แล้วเนี่ย ยึดเนี่ยยึดน็อตเนี่ย ปากกาเมจิกอยู่ไหนวะใครเอาไปวะ โอ้โห มันต้องยึดอย่างนี้เลยนะน็อตฝาสูบเนี่ย แบบเขายังมีช่องว่างอย่างนี้ใช่ไหมถ้าน็อตฝาสูบเนี่ย นะ แต่รถไอ้กี้นี่มันต้องยึดอย่างนี้เลยเนี่ยแค่ลูกบล็อกลงอ่ะ เนี่ย ต้องยึดอย่างนี้ จริงอ่ะประเก็นฝาสูบในกี่มิล
ห้ามิลครับ
จริงอ่ะประเก็นฝาสูบสิบห้ามิล
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เมื่อก่อนนี้เก้าแปดรอนะ
มันยอดมาก
เวฟกูเนี่ยใช้ ศูนย์จุดหก เองนะ ไอ้ไอ้รถคันนี้นี่ใช้สิบห้ามิล
ใช่
จริงอ่ะ
ตอนยกหน้าเสื้อนี่
ยกหน้าเสื้อกี่มิล
สิบมิล
สิบมิล โอ้ ยกหน้าเสื้อสิบมิลเลย
แรงเยอะมาก
ลูกสูบมันเท่าไหน
เท่านี้
ใช่หรอ เห็นเขาบอกมันอย่างนี้เลยนะเสาไฟฟ้าทางหลวงอ่ะมันอย่างนี้เลยนะเนี่ยเพื่อนก็เห็นเสาไฟฟ้าทางหลวงไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเสาไฟฟ้าทางหลวงอ่ะลูกสูบอ่ะ วิ่งทีนี่แท็กพังเลยเหรอเห็นเขาบอกว่าไฟนี่ ไฟนี่เผาแท็กละลายหมดเลยเหรอจริงอ่ะ
ไฟ ไฟยาวเท่าไหร่ แปดศอกเปล่า
วาน
ไอ้ที่คนที่อยู่ข้างหลังนี่อยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไหม้หมดอะไหม้หมดอะ
ไม่หมดเลยเหรอ
ใช่
จริงอ่ะ
เหมือนโกสไรเดอร์เลยอะ
โอ้วิ่งเหมือนโกสไรเดอร์เลยพลิกถนนเลย
ใช่
จริงอ่ะ
ดูนี่หาคนขี่อยู่
แท็ก แท็กม้วนเลยอะ
วันนั้นจะให้บุญห่อบุญห่อไม่กล้าขี่บอกโอ้ไม่ได้บัง วิ่งทีนี้รับใช้แท็กเขาตายเลย ทุกวันนี้รถไปไหนแล้ว
จอด
เศษเหล็กไปแล้ว
เด็กจอดครับ
เห็นก็บอกใช้แก๊สอ่ะไม่ไม่ได้ใช้ในตัสอ่ะใช้แก๊ส แอล พี จี เหรอ
ใช่ครับ
หัวละหกถัง
ใช่
จริงอ่ะ ยิงทีนี่รอบเดียวหมดเลย
หมดถัง
หมดถังเลยเหรอ
ใช่
หัวละหกถัง
ใช่
จริงอ่ะ
Oh no!
ก็วิ่งทีนี่ใช้ทุนเยอะมากเลยเนี่ย คือแบบเหมือนรถไอ้นี่ใช่ไหมที่วิ่ง สามจุดแปด อ่ะแต่ว่าไอ้คันเนี่ยมันไม่ได้วิ่ง สามจุดแปด นะ มันวิ่ง หนึ่งจุดสอง จริงเปล่าเขาบอกว่าวิ่ง หนึ่งจุดสอง
ใช่ครับ
จริงป่ะ
มองไม่ทัน
มันยอดมาก
มองไม่ทันเลยเหรอคือแบบว่าคนขี่นี่ต้องใช้ความรู้สึกขี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คือแบบว่านับหนึ่งหนึ่งนี่ถึงเลยปุ๊บสี่ร้อยสองเมตรนี่ถึงเลย
ถึงเลย
ไอ้แท็กนี่ม้วนเลย
ม้วนเลย
โอ้โห ตายแล้ว
ตายคนขับตายไปแล้ว
มันยอดมาก
มันยิ่งกับวาร์ปกันนะ มันแรงมากเลยนะ โอเคขำๆนะเพื่อน วันนี้แค่นี้นะ ฝากติดตามช่อง YouTube ช่างเซ๊ะมกรุงเทพ ขำๆมาฮาไป แล้วก็เพจช่างเซ๊ะมกรุงเทพแล้วก็ เฟซบุ๊ค ช่างเซ๊ะมกรุงเทพนะครับ รักนะจุ๊บๆ
The motherfucking Eagle Double G.